โอ้หลายอยู่ดอก เสียงอย่าแผ่วเด้อล่ะเฮา
มันลงมาพื้นที่ได้ละ
อยู่ไกล เอ้ยคือว่าหยามาพี่ข้าจารย์เพิ่นเล่น
เราค่อยย้ำมาดอก โอ้ย
ไม่ได้ตกดอก อาจารย์ ไม่ได้ตก มึงสิเล่นอยู่ฟากป่าบักเหยาพุ่นบ่ สวัสดี
เอา
สินอนเบิ่งบ่เดี๋ยวนี้
อันนี้พี่ฟัง อันนี้พี่ฟังนั่นดิ นั่นไงพี่ฟางเหรอแม่
ฟางอยู่ข้างหน้านี่แหละ
เบิ่งไปก็เป็นตาเบิ่งอยู่เด้อ
ฮะ
พ่อใหญ่เพิ่นว่าเบิ่งก็เป็นตาเบิ่งอยู่เด้อ
เออก็เป็นแต่เบิ่งอย่างนั้นแล้วจังพามาเนาะ
บ่ได้แต่เบิ่งหลานเจ้าของเบิ่งเบิ่งผู้ใดได้ติ
<laughs> เออ มันซ้อมมันฮ้องหลายบัดห่าสิมาฮ้องอยู่เดะมันฮ้องบ่ค่อยออก <laughs>
ฮ้องมาตั้งหลายเดือนเนาะ
เพิ่นเมีย
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เซเลาบ่อยู่บ่เนี่ยบ่มาซื้อเลขสองสามงวด
เอาเห็นแล้วผ่านอยู่เนี่ย
เลาบ่สำบาย
จั่งว่าเลาบ่อยู่บ่มื้อนี้เลามาซื้อ
อยู่อยู่อยู่เห็นขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่
เห็นแล้วผ่านเที่ยวเที่ยวนึงอยู่
เราก็โทรมามื้อนี้ว่ามื้ออื่นขายเลขลาวอยู่บ่ขายแล้วว่าเลาสิมาถูกก็บ่จัก
กลางวันนี่ข้อยเห็นเลาอยู่ข้อยมาจากโรงบาลน่ะเห็นอยู่
นั่นล่ะเลาโทรมามื้อนี้ล่ะ
เออตามหมูหมูคือบ่เห็นมาน่ะมาจังได๋ก็แบบย่างขึ้นหัว บ่ได้ ไปลงของเป็นบ้าปลูก
สุดท้ายบ่สวัสดีเนาะ ผู้สุดท้ายมันบ่เบิ่งกระดานขาว
นี่พุ่มเงินพุ่มทอง
อืม
ปวดแล้วลูกพ่ออยู่เนาะ
<laughs>
เอากล่องทางไว้ทีป่ะเสียงห้องห้องเลยแล้วเอากล่องมา <laughs> เอากล่องช่อมมาแต่เนี่ยมาตีก็กระบอกตังใช่
อืม
เอามาตีให้เลยยังว่าว่าอยู่ข้อยว่าอยู่
กลองพอว่าหันแน่นอนอีหลีกลองพอว่าหันเห็นบ่เขาดัง
เอาว่ามัน ก็ยัง
เออ
ฮ้องหลายหลายก็แหบแล้วเนาะคอมันบ่แหล
ว่า ว่าต้องแก้กัน
แต่ซ้อมก็เป็นชั่วโมงแล้ว
แก้เรียน
โอ้
ดูหน่อยพี่ฟาง
กรวดน้ำแหน่นะ
ที่ก็ไม่อยากไปเลย
ขอหวดขอเพิ่น
ตุ๊กกี้ไหม
<laughs> ตอนนี้เต้นดีเลย
ทรงผม
เรือบังธงชาติ พ่อถ่ายรูปพี่ฟางอยู่
บ่ได้หายากจังหน้าเนาะ
ก็อยู่เป็น ไปจอลงไปเป็นการวันเนี่ย แต่ว่าผมโต เออหลักเจ้าว่าติดนำแน่
เสียงนี่ แมนแมนเออเสียงแมนแมนเสียงนี่ไหมเออ
อืม
<laughs> เต้นหลายหลุดแล้ว
<laughs> หัวหัวหางหลุดตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วเด้
<coughs> มีฟางอะไรเนี่ยอะไรเป็นผมฟอง
<coughs> เออ เออว่ากินได้มันเต้น
<laughs> ตุ๊กกี้ไหม
<laughs> อีของเฮานี่ติมันยาวโพด <laughs> <laughs>
ก่อนที่ค่อยทั้งหัวกำลังสิกูออก
ถูออกแล้ว
กูแล้ว
โอ้คือว่าบอกมาแต่บ้านฟังเขาไปเป็นร้อยหน่วยโลด
โคมอยู่บ้านบ่
บ่
โคมอยู่บ้านไม่มันนะ
คือบ่บอก
คือว่าโคมอยู่บ้านมันไม่ได้หลายเอ้ย
จะไม่ปล่อยเป็นสายๆขึ้นไปเลยเนี่ย
เออ
เออปล่อยมันจักละร้อยอัน
พอตามตามขึ้นแม่นบ่ล่ะ
ฟังเอ้ย เอ้ยฟังบ่บอกแม่
อยู่บ้านก็มีอยู่ก็บ่ให้มันเอ้ย
แม่สิขนมาให้เบิ่ง
เอ้ยแต่บ่ว่า
บ้านเต็มอยู่
เป็นสาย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 
ปล่อยขึ้นสิ
บ่ฮู้ว่าพ่อมันสิ
เป็นสายเลย
มันไล่ขึ้นไปเลยนะ
ปล่อยโคมนี่แหล้ว
มันหน่อยได้หรอ
ตามตาม
มันบ่บอกเฮาเนาะ
บ่บอก
มันก็บ่ว่า
เออมันบ่ว่าหยัง มันวางที่เนี่ยปล่อยขึ้นมา
ปล่อยขึ้นเป็นร้อยมันก็ได้ตัว
บักสิบบักเศร้า
เยอะเป็นร้อยเลย
แต่ตุ้มๆขึ้นไป
เป็นสาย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 ไปเลย
นั่นแหละเอาไป
โอ้ของแม่นก
โคกที่จะได้ไปใส่ก็ได้หมด
ของแม่ของแม่ยิ่งเยอะเนาะ
ก็สายได้ซ้ำนี่เลย
โคมที่บ้านเราเยอะมาก
เออ
สร้างมาบอก หน่อยเดียวเดี๋ยวปล่อย
มีอีกอยู่มีอีกอยู่บ้านหมดดอกมีอีกอยู่
เป็นร้อยๆเลยจุดพร้อมกันเลย
เพิ่นเขาปล่อยขึ้นอีกอยู่เพิ่น
นั่นดิ
ปล่อยกันเรื่อยๆอยู่
เออ
แต่คือประกัน
เยอะๆเลยเป็นร้อยๆเป็นสายๆร้อยๆเลย
เจ็ดแปด มันจะค่อยๆขึ้น หลายอยู่
แต่อยู่บ้านเฮามันก็หลายเนาะเอาอยู่บ้านเฮามาปล่อยนำก็ดอก
มันก็บ่ว่าอีหยังเนาะ
เขาจัดการหน้าที่คนที่เขาว่า
บอก
เขาก็ว่าอยู่เข้าใจอยู่
เจ็ดแปดเก้าเก้า แม่กำลังจะดับแบบตัวนึง
เห็นว่ากันเล่นแม่นความข่อยว่าเล่นจริงมันนั่นว่าคือซ้อมยังว่าซ้อมเขาซ้อมซื่อๆเล่นจริงมันดี
มึงอย่าแลนมานี่เด้อสู
ซ่อมบ่ไว้นั่นซื่อ
เออ
ใส่ซ่อมจะว่าซื่อ
คิดแต่ละบ้างบังเลยบ่อยู่ซื่อเนาะ
ได้อะไรย่าง
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณจ้า
มันต้องเสียงนี่เนี่ย